ここにいる不幸せな魂に平凡の安らぎを与え、命かける胸の中から溢れ出す一つの願いは。
อ่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยครับ วันนี้อยู่ผมกับมีอีกแล้วน้องนะครับ กับเกม R S A O M D นั่นเองครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ เจ้าตู้เอ่อวันเกิดน้องเรนนะครับ แล้วก็เอ่อ แล้วก็เราจะมาเปิด rate up ของรุ่นพี่ลีน่ากันเนาะนะครับ แล้วก็จะมาจะมาเปิดอ่าตู้กาชาประจำวันอาทิตย์ด้วยนะครับปะเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เรามารีวิวนะครับ ตู้ของน้องเรนกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเออแบบ skill นะครับมันน่าเปิดไหมนะครับนะฮะสำหรับตู้วันเกิดน้องเรนนะนะครับ ก็อ่าเดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยดีกว่าเนาะนะครับ ก็จะมีอ่าน้องเรนคอปปี้เกรด A ด้วยนะครับ ก็เป็นน้องเรนย้อมสีนั่นเองนะครับนะฮะจากอ่าจากสีฟ้าเนาะนะครับ จากอ่าจากน้องเรนสีฟ้านะครับ เลยกลายเป็นน้องเรนสีอันนี้แทนนะอ่าสีม่วงนะครับ ก็ถามว่า skill เหมือนเดิมไหมครับพี่ skill มันก็เหมือนเดิมนะนะครับ มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรนะครับ skill น้องเรนนะครับตัวนี้นะครับก็ก็จะมีอ่าก็เมื่อทำการใช้ skill นะครับ ก็จะมีเกราะกันล้มนะครับโอเคเนาะแล้วก็มี heal นะครับให้กับตัวเองนะครับ ถามว่าเออ skill slot นี่มันเหมือนเดิมไหมครับพี่อ่า skill slot มันเหมือนเดิมนะนะครับสำหรับน้องน้องเรนตัวนี้นะครับ คือ มันแค่ย้อมสีแค่นั้นแหละครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ส่วนน้องเรนตัวนี้นะครับก็จะอ่าเมื่อทำการใช้ skill นะครับ ก็จะมี Link Attack นะครับอ่า ไม่ใช่ Link Attack นะครับเอ่อ มันจะมีอ่าเพิ่ม Attack นะครับนะครับให้กับเพื่อนๆเนาะนะครับอือ แล้วก็เมื่ออัพ skill เอส เอส สาม นะครับนะฮะอ่ะ เดี๋ยวดู skill เอส เอส สาม ก่อนนะครับ เมื่อ อ่ะนะครับ เมื่ออัพ skill เอ เอส สาม นะครับ มันก็จะชาร์จได้นะครับ ถึง สาม ขั้นด้วยกันนะครับ ขั้นแรกนะครับมันอ่ะ อันนี้ขั้นแรกนะครับ มันจะมันจะเป็นอ่าสี สีฟ้านะครับ ขั้นที่สองนะครับ มันจะเป็นอ่าสีเหลือง ขั้นที่สามนะครับ มันก็จะเป็นสีแดงอย่างนี้แหละครับโอเคเนาะนะครับ แล้วก็มันจะเพิ่ม mana นะครับในการชาร์จด้วยนะครับอือฮึ อันนี้นะครับก็จะเป็นน้องเรนแต่งงานนะครับ เมื่อทำการใช้ skill นะครับ อันนี้เป็นน้องเรนหกดาวนะนะครับ ที่จริงมันเป็นอ่าน้องเรนห้าดาวนะครับนะฮะไอ skill ที่เขาให้เนี่ยนะครับคือน้องเรนที่อัปเกรดเป็นหกดาวแล้วนะครับนะฮะสำหรับน้องเรนตัวนี้นะครับถามว่ามี skill อะไรบ้างครับ ก็ skill นะครับก็คือหนึ่งนะครับนะครับสร้าง Attack Soul นะครับให้กับอ่าให้กับอ่า คือมันแค่สร้างแค่นั้นแหละครับนะฮะ Attack Soul นะครับ แล้วก็อย่างที่สองนะครับ มันจะมีฮิวนะครับให้กับตัวเองด้วยนะ โอเคเนาะ เป็นฮิวติดตัวนะครับ แค่นั้นแหละนะครับ อ่ะ ดูน้องเล่นตัวต่อไปกันดีกว่านะครับ อ่ะ น้องเล่นนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็อ่า เมื่อทำการใช้ skill นะครับ ก็จะมีเกราะให้กับตัวเองเนาะนะครับ แล้วก็เมื่อทำการเออกดตรงเนี้ยนะครับ ไอ ตรงตัวหน้าตัวละครเนี่ยครับนะฮะ มันจะทำการใช้ skill เองเลยนะครับ โดยโดยอัตโนมัตินะนะครับ เออ นะครับ โอเคเนาะ ประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วก็น้องเล่นตัวนี้นะครับ น้องเล่นตัวนี้นะครับ เมื่อทำการใช้ skill นะครับ ก็จะเอ่อมี buff คีนะครับให้กับเพื่อนๆเนาะนะครับ แล้วก็เอ่อมีการ heal นะครับให้กับตัวเองนะครับ แล้วก็เมื่ออัพ skill เอส เอส สาม นะครับ อันนี้ผมไม่มั่นใจนะนะครับว่าว่ามันมันมันจะมีโล่นะครับให้กับตัวเองหรือเปล่านะนะครับสำหรับน้องน้องเล่นตัวนี้เนาะ ตัวต่อไปครับ มาเป็นน้องเล่นนะครับธาตุดินนะครับอ่า skill นะครับอ่า ก็เมื่อทำการใช้ skill นะครับนะฮะก็จะมีอ่า buff คีเนาะ ใช่ไหม เดี๋ยวผมขอกดอะไรแป๊บหนึ่งได้ไหม หายไหม แป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ อ่ามันหายไหมวะ เฮ้ย กดผิด มันหายไหม เดี๋ยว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 โอเคครับมันหายแล้วนะครับอ่ะนะครับก็กดใช้ skill กันเลยดีกว่าครับนะฮะเมื่อทำการใช้ skill นะครับก็จะไม่มีอะไรนะครับโอเคเนาะนะครับมันจะเป็นการโจมตีแบบปกตินั่นเองนะครับแล้วก็เมื่อใช้ skill นะครับของน้องเล่นนะครับนะฮะจนถึงประมาณ สองถึงสาม ครั้งนะครับมันก็จะทำการ stun นะครับศัตรูนะครับเป็นเวลาประมาณสองวินะครับสองวิถึงสามวินะครับแล้วก็เมื่อทำการใช้ cross skill นะครับก็จะอ่ามีอ่าก็ก็จะมีการเพิ่ม Attack นะครับให้กับเพื่อนๆเนาะแล้วก็อ่า skill cross นะครับก็จะเป็นอ่า Link Attack นะครับแล้วก็อ่ามีอีก skill หนึ่งนะครับก็คือนะครับก็คือเมื่อทำการใช้ cross skill นะครับมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะทำให้ศัตรูนะครับติด stun นะครับโอเคเนาะโอเคครับประมาณนี้นะครับสำหรับตู้น้องเล่นนะครับถามว่าพี่ครับอ่าตัวไหนคุ้มสุดนะครับในตู้นะครับก็จะเป็นอ่า ก็จะเป็นอ่าตัว cross skill นะครับไอเจ้าอ่าตัว ตัวนี้นะครับนี่นี่นะครับไอเจ้าตัวนี้เนาะนะครับลองมานะครับก็จะเป็นน้องเล่นตัวนี้นะครับเพราะว่าน้องเล่นตัวนี้ครับมันเป็นตัวละครที่แบบว่าเออมันสามารถแบกได้นะครับในตัวเดียวเนาะไม่ว่าจะเป็นเออแบบการประจนภัยเอยหรือว่าอะไรเอยนะครับอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวต่อไปครับอ่า มันจะเป็นน้องเล่นอ่าตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับซึ่งมันมันสามารถฟาร์มได้ด้วยนะครับสำหรับน้องเล่นตัวนี้นะครับโอเคเนาะนะครับถามว่าพี่ครับตัวอื่นนี่มัน มันไม่ดีเลยเหรออืม ที่จริงมันมันก็ดีนะครับท่านผู้ชมครับ แต่ว่าปัญหามันมันอยู่ตรงที่ว่าอ่ามันได้มาแล้วครับเออคือมันจะทำอะไรไม่ได้เลยอะเออนะครับ ปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละนะครับ นอกจากนะครับ นอกจากเอาไปลงหอคอย แค่นั้นแหละครับประมาณนี้นะครับ โอเคเนาะนะครับอ่า ส่วนต่อไปครับก็จะเป็นเกิดอ่า <laughs> ก็จะเป็นการเปิดกาชาประจำวันอาทิตย์นะครับ ก็อันอันนี้ก็เป็น ไอ ดี ของน้องชายผมนะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเปิดให้เขากันเลยดีกว่าเนาะ หมับเขาให้ <laughs> โอ้ดวง โอ้ไม่น่าเปิดให้มันเลยอ่ะ คือ คือน้อง น้องผมเขาเขาเขาบอกว่านี่เออแบบพี่เปิดเปิดให้ผมหน่อยได้ไหมอ่ะได้ <laughs> ก็ ก็พรุ่งนี้เป็นวันเกิดมันแล้วนะนะครับบันไดครับผมขอหน่อยได้ไหม <laughs> โอเค <laughs> รู้เรื่องรู้เรื่องนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะจะทำการเปลี่ยนรหัสกันดีกว่าครับไป อ่ะนะครับก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็มาอยู่กับรหัสหลักของเรานั่นเองนะครับ ก็อ่าก็อยู่กับเรทอัพรุ่นพี่รีน่ากันนะครับ ก็ ไม่รู้นะว่าเราจะเกลือหรือเปล่านะครับ ก็อย่าพูดคำคำว่าเกลือเลยนะครับ เพราะว่าอ่าเรทอัพทีเซผมผมก็ได้นะนะครับ แต่แต่ว่าได้ได้เจ้าทีเซนะครับ แต่ว่าเออครั้งนี้นะครับผมขอรุ่นพี่ลีน่าเลยได้ไหมนะครับ ก็บันได้ครับ เอ่อผมขอหน่อยนะครับ <laughs> คือก็รีวิวตู้น้องเรนให้ให้แล้วไงนะครับเออถ้าไม่ได้ก็น่าจะ จบกับแรงนี้ไปนะครับ ก็ก็ ไม่ทำแรงนี้แล้วนะครับ เพราะว่าเออเพราะว่าเออตัวละครในท่าแสงของรหัสเนี้ยคือมันมีน้อยมากนะครับนะฮะก็มีแต่ตัวที่ที่เออแบบ ไม่ขอ skill อะครับเออง่ายๆเลยนะครับ ก็เอ่อถ้าได้มาก็ดีนะครับ ถ้าถ้าถ้าไม่ได้มาก็หยุดแรงเพียงเท่านี้นะครับ ก็เออ ก็พูดไปเยอะแล้วนะครับ มาเดี๋ยวเราเปิดกันเลยดีกว่านะครับ ก็ขอคุณบันไดนะครับ ขอให้ผมได้นะนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคครับ ได้ด้วยอ่ะ <laughs> ขอบคุณบันไดครับผม ตัวซ้ำหรือเปล่า แค่นั้นแหละนะครับ รุ่นพี่ลีน่า รุ่นพี่ลีน่าเรียบร้อย โอเคครับ ก็ขอบคุณบันไดนะครับ <laughs> ผมก็ยิ้มได้เลยนะครับ ก็โอเคครับ ก็ถือว่าได้มานะครับ อือฮึก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับ ก็ขอบคุณคุณบันไดนะครับ โอเคนะครับ ผมก็มี <laughs> เหมือนกับอ่ากระจิกกระใจในการทำแรงต่อแล้วนะครับ ก็อ่าได้ได้มาสอง สองตัวครบเลยนะนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับอ่าอีเวนต์ในวันนี้อ่าสำหรับการเปิดตู้เนาะในวันนี้นะครับ ก็สรุปก็คือของน้องผมเกลือนะครับ แต่ว่าของแต่ว่าทำทำไมของตัวเองไม่เกลือก็ไม่รู้นะนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็สำหรับใครชอบผมนะก็ช่วยกดไลค์เนาะนะครับ กดแชร์ครับ กด subscribe ผมด้วยก็แล้วกันนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ see you again ครับผม ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีกับอ่าเรทอัพรุ่นพี่ลีน่านะครับบ๊ายบายครับ
これはきっと終わりじゃなくて始まりへと向かうかどうか目指す未来はまだつかめないけど傷が増えた側の僕は昨日の僕より。